สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องที่ทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับผมนะครับผมช่องกินโจกินข้าวครับใหม่123ครับผมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผม ว่างๆคลิปสนุกสนุกครับผม <laughs> กับคลิปกินโชว์ครับผมมื้อนี้ก็จะมาส่วนพี่น้องกินข้าวน้ำผมเหมือนเดิมนะครับผมมื้อนี้เสนอเมนูเป็นเมนูข้าวราดแกงครับผม ข้าวราดแกงครับผม ผัดผัก ไอ้นี่ไหมครับผมบรอกโคลีบ่ครับผมบรอกโคลีหรือว่าผักอย่างน้อยนี่ผักกะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำผักกะหล่ำดอกถูกไหมครับผมผัดผักอันนี้ ใส่เนื้อครับผม <laughs> ต้องเอามือจับใส่เนื้อแบบนี้นะครับผมผัดผักใส่เนื้อเราก็จะมีทอดไข่ ดาวสองฟองครับผมทอดไข่ดาวสองฟองนะครับผม ประมาณนั้นครับผมผักเขาก็จะเป็น ผักกาดครับผม ผักอันนี้นะครับผมเอิ้นแต่ผักกาดนะครับผมผักกาด ตะไคร้ พริก แห้งขัวครับผมพริกแห้งขัวแล้วก็แบบพริกขี้หนูครับผม กระโรยอยู่น้ำข้างๆอย่างนี้แล้วผมเป็นอาหารจานเดียวครับผมข้าวราดแกงครับผมมื้อนี้ ง่ายๆเลยครับผม แบบง่ายๆเลยแบบบด นั่นเลยครับผม แต่ก็จัดจานมันยังบ่สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ผัดผักราดเขาครับผมมาครับผมจะเปลี่ยนเหมือนกันครับผม พูดตักมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะมาครับผมมา สวัสดีวะ สวัสดีมือจกขี้ยางครับผม <laughs> มือนี่จกขี้ยางนะครับผม จกเมื่อคืนนี่ครับผมจกเมื่อคืนนี่ตี 3ตี 4จกเมื่อคืนนี่ครับผม ตอนนี้เวลานี้ เขาประมูลยางอยู่ในร้านยางครับผมมื้อนี้ อยู่อุดรครับผมผมคนอุดรนะครับผมอุดรธานีครับผมตอนนี้แถวบ้านผมประมูลยางครับผม ไม่เป็นจังหวัดนะครับผม เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านไปครับผม ม้วนกรุ๊ปกันอยู่แล้วอยู่หุ่นแล้วครับผม น้ำหินน้ำปักเลย ตักมาหลายเนาะครับผม มันนี้ตั้งกล้องแล้วถ้าแพนลงมาสิมัน แพนลงมาสิมันบ่มีขากล้องครับผม <laughs> ผมงบหน่อยครับผมผมบ่มีขากล้องครับผม มันจะไปหาเราใหม่ครับ มันบ่ได้แล้วนะครับผมจะว่าจะไปหาเห็ดอยู่แล้วครับผม ขากล้องผมมีครับผม มุมนี้อยู่ก่อนครับผม <laughs> พอได้ทักทายครับผม กะหล่ำดอกกันบ้างครับแม่นมันบรอกโคลีนะครับผมกะหล่ำดอกครับผม กะหล่ำดอก ปัดใส่เนื้อ นั่นแหละครับผมเมนูมื้อนี้เขาราดแกงเอาเจ้าตักมาส่งอยากหลายนะบุนี่ 3-4 นาทีแล้วก็มาเคลียร์กระจายออกไม่คุยหลายดู เฮ็ดคลิปโจ้อย่างไรกินบ่เบิด <laughs> ว่ากันไปครับผม โลละ20กว่าบาทป่ะครับผมก็บ่ฮู้จักได้ว่าโลจักบาท แม่เพิ่นเป็นคนจัดการผมบ่ได้ถามมันดูนะผม บ่รู้ว่าโลจักบาท แต่ว่าสอบหนึ่งคันยัดแน่นๆนี่ก็ได้อยู่ดอกครับสอบละพัน แต่คันสอบบ่ยัดนี่ก็ได้มาอยู่บาง800 900นะครับผมสอบหนึ่ง ราคามันตก มันบ่หรูหราคือเก่าได้ผม อย่างปะล่ะ แซ่บครับผม เบิ่นฮอดจานเขา ลังเทียก็ขออภัยด้วยครับผม ลังเทียก็ขออภัยครับผม โต๊ะตั้งมันก็บ่โอ้ยมันมือใหม่หัดทำมันก็แบบนี้ครับผมมันตั้งบ่ได้ระนาบตั้งบ่ได้มาตรฐานปานใด แต่ว่าก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่แล้วผมคลิปนี้ก็ได้ <laughs> ผมเอาใจใส่อยู่แล้วผม ไปหาถาดหานั้นมาใส่ใหม่ได้ผม แต่มันต้องอยากหลากหลายแน่หน่อย ไข่ดาวสองหน่วยครับผมสองฟองครับผม ต้องใส่มือสีเขาครับผม แล้วขาดขวมผมขาดขวมมันได้ game over แล้ว <laughs> over แล้วมาเลย ดูความ เบิดไปเนาะครับผม ต่างงา พอยังงา วันนี้ <laughs> ผู้เฒ่าครับผม ข้าวเจ้าก็ จนปั้นได้อยู่แล้วผมมันเหนียว ข้าวเจ้ามันเหนียวครับผมมันบ่ด่วนเลย ยี่ห้อบ่ดีบ่เฮิงใด เหนียวจนติดอันนี้ มันปั้นได้ครับผม แม่นไผมายืนหน้าบ้านทีนี้ผมแนมมึงนี่ โอ้แล้วหดน้ำต้นไม้ บ่ขอลายเส้นมา ไหน หัวก็เฮ็ด หัวก็หัดเด็ดบ่ขอลายเส้นไว้แท้ มาหน่อยมันนอน มันขึ้นบันไดได้มันก็นอนครับผม บอกไปว่ามากไข้แน่แล้วครับผมโควิด บอกไปว่ามากไข้แน่มัน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตาเลียนทุกท่านนะคะ
มันเศร้ามันหาย
นี่คือเสียง
ศาลากลางบ้านครับผม
จากองค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียน
ศาลากลางบ้านกับบ้านผมห่างกันนี่
องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนมีเรื่องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่
ประมาณผมยางประมาณ 59 ครับผมผมยางประมาณ 59 ถึงเลย
ชาวตำบลตาเลียนได้ทราบกันนะคะ
จากหน้าบ้านผมไปศาลากลางบ้าน 59
ด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียน
องค์การบริหารส่วนตำบลอย่าง
จะจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ตามที่รัฐบาลกำหนดวันเด็กแห่งชาติให้ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนจึงจัดทำโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขึ้นในวันเสาร์ที่
บอกเราใครเนี่ย
11 มกราคม พุทธศักราช 2568 เพื่อ
มันโหดร้ายครับผมโควิดเนาะ ไปใส่บ่ได้เลย
ให้ครอบครัวชุมชนและ
ขนาด ครอบครัวเดียวกันยังบ่ใกล้กันใกล้กันบ่ได้เลยมันเป็นเชื้อโรคที่
ส่วนตระหนักถึงความสำคัญของเด็กสนใจในการฟื้นฟูอบรมสั่งสอน
ร้ายกาจขนาด น่ากลัว บัดโลกเลย
และส่งเสริมให้เด็กเยาวชน
พ่อแม่ลูกบ่มีสิทธิ์ใกล้ชิดกัน
ได้แสดงออกกล้าคิด
โอ้
กล้าทำ
อันนี้ติดเกี่ยว
ในทางสร้างสรรค์เป็นประโโยชน์และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการความสามารถและความ
<laughs> กินต่อ คือว่ามันน่ากลัวครับผม
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนนะคะจะจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติในวันที่ 11 มกราคมพุทธศักราช 2568 ณ
นี่แหละอยู่บ้านผมแบบนี้แหละ โควิดตอนช่วงเป็นโควิดเขาจะประกาศใส่ไม้นี่แหละเป็นระบบออโต้ จำนวนมือนี้มีคนติดตัวนี้มือนี้มีคนติดตัวนี้นะรอบโลกมีคนติดตัวใดอย่างเงี้ยนะ
องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนค่ะ
ก็เลยบอกสู่ฟังมันก็เลยเป็นเสียงไม้ขึ้นมาพอดี
ตามกำหนดการดังนี้นะคะ
โอ้ย
ในเวลา 8 นาฬิกา ขอเชิญเด็กและเยาวชน ลงทะเบียนและรับหมายเลขสลากเพื่อลุ้นของรางวัลใหญ่นะคะ ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาจะเป็นช่วงพิธีเปิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมซุ้มต่างๆ ทั้ง บนเวทีและกิจกรรมซุ้มนะคะ โดยในกิจกรรมซุ้มนะคะจะได้แก่ 1. ซุ้มจิตรกรน้อยระบายสีภาพ 2. ซุ้มปาลูกโป่ง 3. ซุ้มโยนห่วง 4. ซุ้มปากระป๋องนะคะ ซึ่งเด็กและเยาวชนสามารถ เข้าร่วมกิจกรรมตามซุ้มต่างๆ ได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ในส่วนกิจกรรมบนเวทีนะคะ จะมีการแสดงของโรงเรียนบ้านเหล่าปันแยงจำนวน1ชุดการแสดง
วันเด็ก เขาประกาศวันเด็ก
และการแสดงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านผักห้าใหม่จำนวน1ชุดการแสดงนะคะ ส่วนการตอบคำถามบนเวทีนะคะ จะ มีคำถามมากมายเพื่อให้เด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรมกันนะคะ และตอบคำถามซึ่งรางวัลนะคะ จะมีทั้งรางวัลใหญ่ซึ่งเป็นรางวัลรถจักรยานและก็รางวัล ขนม โดยประมาณนี้นะคะ และองค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนำเด็กและเยาวชนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนค่ะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนได้จัดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยกำหนดการมีดังนี้นะคะ เวลา 8 นาฬิกา เด็กและเยาวชนพร้อมผู้ปกครองนะคะ ลงทะเบียนได้ที่ หน้างานณจุดที่องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียนจัดทำไว้นะคะ และรับ หมายเลขนะคะ สลากเพื่อลุ้นของรางวัลนะคะ ในเวลา 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกานะคะ เป็น พิธีเปิดนะคะ โดยจะมีการแสดงของเด็ก จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฉันท่าใหม่ และจากโรงเรียนบ้านเหล่าตำแดง รวมเป็นจำนวน2ชุดการแสดงนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นการตอบคำถามบนเวทีพร้อมด้วย กิจกรรมตามซุ้มต่างๆนะคะ ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียงจึงขอเชิญชวนเด็กๆพ่อแม่พี่น้องเยาวชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียง ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลตาเลียงขอจบการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เจ็บปากเลยคือดิ <laughs> ทำไมกันลูปเลยครับผม ประกาศวันเด็กวันที่7วันที่เท่าไหร่17 17สักอย่างอย่างนะผม โอเคผมก็ดีประมาณนี้นะครับผม นึกว่าจะกินมาเบิด เสียงว่าพอดีตักของมาพอดีกินอิ่มพอดีครับผมไม่ได้กินจุนะครับผม ไอเนี่ยไม่ได้กินอิ่มจุนะครับผมอิ่มพอดีครับผม สามตะพี่กลัวแหละกินขี้เขามันสาดขี้เขามันแบนๆแล้วครับ ตักแกงราดใส่ครับผม โอ้ยลมตีครับผมที่เว้าตัวผมมันบอกอะไรครับผมเนาะ มันดีเยี่ยมแล้วก็ไม่ เงือกงักด้วยย่านพักติดเขียวว่าวเลยเป็นสีเขียวๆนะว่าไม่ โอเคผมก็จะประมาณนี้ครับผมข้าวราดแกงอาหารจานเดียว ผัด กะหล่ำดอกผัดผักกะหล่ำดอกใส่เนื้อครับผมผัดผักใส่เนื้อ ก็จะประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผมฝากนะครับผม พอได้ ยังก็ล่ะ พอได้มีกิจกรรมร่วมนะครับผมพอได้มีกิจกรรมร่วมกับพี่น้อง FC นะครับผม ผู้ใดว่าง ว่างๆก็แวะเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดบ่ว่างก็บ่เป็นหยังครับผม <laughs> เป็นเว้าติดๆขัดๆคิดอิหยังกำลังสิเว้าอิหยังจักอย่างนี่นะผมอยากเว้าก็ยังคลิปทั่วไปนะครับผมก็ ให้กำลังใจกันได้นะครับผมฝากติดตามด้วยฝากช่องด้วยผมมือใหม่หัดทำคลิปครับผมเป็นเงือกๆงักๆก็ขออภัยนะครับผม เป็นพ่อกระเทือนนะแต่ว่าก็ผมก็ตั้งใจอยู่ด้วยผม หาโต๊ะหานั่นหานี่มาประดับประดา อ๋อมันเต็มความสามารถเจ้าของที่สุดนะครับผม ก็ถือว่า ให้คะแนนพิศวาสผมเล็กน้อยนะครับว่าได้เฮ็ดคลิปบ่ดีก็ขอคะแนนพิศวาสให้ผมจะเล็กน้อยนะครับผม <laughs> ถาดที่ผมก็ไปเลื่อนหามาเลยครับผมสวยๆครับผม <laughs> อ่างถาดไม่แน่น้อยโอเคผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับผมดูแลตัวเองนะครับผมหนาวๆ